สวัสดีค่ะ คลิปที่2ของวันนี้นะคะ กับช่วงของเพชรชี่ชวนชิมค่ะ วันนี้เราจะมาชิมปาปายาสลัดกันนะคะ ว่าส้มตำผสมวันนี้หน้าตาเป็นยังไงเนาะ สีแบบว่าจัดจ้านเวอร์นะคะ วันนี้ไม่ได้ตำเองนะคะ ขออนุญาตซื้อเขาเพราะว่าร้านแม่ปิดเนาะไม่รู้จะไปตำเองที่ไหนเนาะ เค็มเวอร์ อันนี้กูบอกเลยว่าห่วยแตกไม่อร่อย ไม่อร่อยอ่ะ จะบอกว่าเรื่องของเรื่องก็คือฝีมือตัวเองอ่ะเลิศสุด ไก่หนึ่งชิ้นนะคะ พอประมาณเบาๆ เพชรเป็นคนที่ชอบกินหนังไก่มาก เคยมีหลายคนเข้ามาด่านะว่า ทำคลิปกินอาหารแล้วบอกว่ากินแบบผู้ดีแต่ผู้ดีที่อะไรเวลาเคี้ยวข้าวเนี่ยเวลาเคี้ยวก็ยังพูดอยู่เลย นั่นคือมึงอินไงอีดอกก็กูต้องทำคลิปกูไม่ได้ถ้าเกิดกูไม่ทำคลิปกูจะพูดไหม เนี่ยอย่างตอนนี้กูกินอยู่กูก็ต้องพูดเพราะว่ากูเชิญชวนให้ลูกแฟนคลับกูเขาหิว เยอะ สารแหน่ เนื้อไก่อร่อยสุดรสเวอร์ ดูสิเนื้อมันแน่นมากเลยอะ ให้เงินหลานไป500อีดอกได้ส้มตำมา3ครกเงินหาย รวยไง นานๆมาแจกที โอเคค่ะ เมนูวันนี้ส้มตำผสมไก่แล้วก็ บิ๊กกัป1แก้วใหญ่ หมดคลิปแล้วนะวันนี้ไม่มีแล้วเหนื่อยเพราะว่าวันนี้เหนื่อยร่างแตกมากๆเลยขอพักผ่อน เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะรักทุกคนนะคะขอโทษนะคะถ้า2คลิปวันนี้ไม่สนุกไม่สนานเพราะว่าเหนื่อยจริงอะไรจริงโอเค bye bye